เดินทางไกลบ้าง ออกตามหาความฝัน หาหลักประกัน ให้ชีวิตและครอบครัว มีพระมหาตา ผู้นำพามหาจำเนียง ให้ได้บวชเรียน เพื่อเพียรสู่อุทิศตน
ขอเชิญเที่ยวงานแจงรวมญาติประกาศสามัคคีมีกตัญญูบูชาคุณณวัดบ้านพอกหนองแข้ตำบลกล้วยกว้างอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษในวันที่ 29 และ 30 เมษายน พุทธศักราช 2568 กำหนดการ 29 เมษายน 15:29 น.นำอัฐิรูปภาพตั้งณศาลาการประเรียน 19:09 น.พระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาและสวดพระอภิธรรม 30 เมษายน 10:19 น.พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สวดพระพุทธมนต์ 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์กลางคืนชมสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกลอนยิ่งใหญ่อลังการงานแสดงด้านหน้าเวทีระบบแสงเสียงสีเวทียักษ์ใหญ่สานเหลาบันเทิงศิลป์
จากใจ ของหมอลำคนหนึ่ง
ค่าดูชมสมทบบุญเพียง120 บาทชมกันโต้รุ่ง
จากหัวใจสิ่งนี้แท้ไทยมอบไว้เพื่อคอยบอกเตือน เป็นเพื่อนยามที่แปดมองบน กังวล
งานบุญประเพณีงานแจงรวมญาติประกาศสามัคคีมีกตัญญูบูชาคุณ 29 และ 30 เมษายนนี้ณวัดบ้านพอกหนองแข้ตำบลกล้วยกว้างอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเที่ยวสนุกและได้กุศลใหญ่
ก็ยังมันบ่ถอยเป็นนกน้อยที่ยังคอยบินศิลปินยังอ่อนแข็งเงี้ยล่ะเป็นแต่ใจอย่าไหลละมาปล่อยฟังเสียงอินอ่อยมาโลกของแฟนหนุ่มเมืองร้อยเอ็ดไม่ลืมบุญคุณหากเป็นการุณอยากให้กำลังใจ